สวัสดีค่ะ มาพบกับหนูนานะคะ วันนี้นะคะหนูนามานะคะมาส่งมอบเป็นคันนี้เลยค่ะ เป็น ISUZU ตอนเดียวนะคะ ให้กับคุณลูกค้าเนาะ
ครับ
ค่ะ คุณลูกค้านะคะ เป็นตัวแทนของบริษัทเมโทรยูนิฟอร์มนะคะ วันนี้นะคะมาซื้อสดกับที่เต็นท์นะคะก็ก่อนอื่นนะคะ
ครับ
อาจจะสอบถามความรู้สึกนิดนึงค่ะว่า ตั้งแต่เข้ามาเนี่ยการบริการที่เต็นท์เป็นยังไงกันบ้างคะพี่
ก็การบริการก็ดีดีนะครับผม
ค่ะ
ก็อย่างที่เคยมาก็เห็นเต็นท์นี้ที่ประทับใจครับผมที่เห็นรถแล้วสวยครับผม
รถสวยนะคะโอเคก็
ครับผม
แล้วมีอะไรอยากฝากถึงเต็นท์ยีนออโต้คาร์ไหมคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหารถมือสองอยู่ค่ะ
ผู้ที่จะมองหารถมือสองอยู่ตอนนี้ก็มาดูมาชมที่เต็นท์นี้ได้นะครับเพราะว่าเขาบริการได้ดีครับผม
เนาะ โอเคค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ หนูนาต้องขอบคุณลูกค้าอีกรอบนึงค่ะ ที่ให้โอกาสมาซื้อรถที่เต็นท์ยีนออโต้คาร์นะคะจ้าก็
ครับ
สุดท้ายนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
บ๊ายบาย
รถสวย รถงาม คุณภาพ มีที่นี่ที่เดียว ยีนออโต้คาร์สวยเข้มดุดัน ไม่เกรงใจใคร